สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้ำและรายการ Dara Live วันนี้บรรยากาศสดใสอีกแล้ว เพราะว่าเราอยู่กับทีมนักแสดงจากละครที่เป็นแบบโรแมนติก comedy โบ๊ะบะสุดๆ นั่นก็คือนักแสดงจากละครเรื่องบุพเพร้อยร้าย
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแสดงจากละครที่โรแมนติกค่ะ
โรแมนติก
โรแมนติก comedy ตลกบาบา
ย่า
อ๋อไม่ไม่เคยแนะนำตัวละครโรแมนติกที่แบบต้องจับจีบอย่างนี้เลย
แม่ก็คงมันโรแมนติกมากจนแบบมือจิกไม่ไหว
<laughs> จีบเลย
เออ
มันแบบ
เออ
หัวจิกมันฟินมันจิ้น
โอ้ย
อ่ะใช
จีกเอ่อแต่เดี๋ยวดิฉันชอบรายการนี้มากมาถึงเป็นรายการแรกที่สัมภาษณ์แล้วไม่ต้องติดไมค์
ครับ ทำไมอ่ะ
เขาบอกเสียงดัง
ใช่เขาบอกพี่เชียร์เสียงดัง
ดิฉันไม่มีไมค์ฉันจะตบอะไรก็ได้ฉันไม่มีไมค์
เป็นคนมี power ตอนนี้เราอยู่กับพี่เชียร์ลีน่าแล้วก็ตี
ใช่
เย้สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเฝ้ารอจริงๆ พี่เชียร์เขาที่แล้ว พี่เชียร์เขามากับทนาย คราวนี้เขาพาน้องสาวกับน้องชายของเขามาด้วย
อืม
อันนั้นน้องสาวอะใช่อีกคนไม่รู้ค่ะ
โอ
โอ้ย
้ย
เอ้ย
ยังไงคุณ
ยังไง
ยังไงฮะเราไม่รู้จักกันแล้วเหรอ
ยังไง
ฮะ
นี่ไงเห็นไหมทุกคนคะเปิดคลิปตีสิบประกบเลยนะคะเปิดคลิปตีสิบประกบจะได้เห็นสุดยอดการแสดงที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้
น้ำตาเริ่มเลย เขาไม่รู้จักเรา
นี่ไงคะ
นี่ยังแสดงอยู่เลย
นี่ไง
ทำไมอะเล่นด้วยกันแท้ๆทำไมถึงไม่รู้จักเรา
นี่ไง ร้องไห้แล้วหนึ่งร้องไห้แล้วหนึ่ง
หรอ
นี่แม่ดูสิ ในกองเราโบ๊ะบะมากอะคุณแม่ตอนเนี้ยบุพเพร้อยร้าย
ค่ะ
เป็นสอง อี พี สุดท้าย
โอ้โห
อ่
แล้ว
ตื่นเต้นมากจริงๆแล้วแบบยังรู้สึกเลยว่าหุ้ยผ่านไปเร็วจังเลยนะคะยังเหลือปมอีกต้องเยอะต้องแยะแต่มันจะมาอยู่ในสองตอนสุดท้ายคืนนี้กับพรุ่งนี้นี่แหละ
า แต่ เอ
โอ้
เออ
อเขา
นี่แหละมันคือความตื่นเต้น
อยากรู้ว่าคุณชินกิจกับคุณมุกมีเขาจะได้จูจีกันอีกขั้นเบอร์ไหนบ้างอะครับ
เพราะที่ผ่านมาน้องคลั่งรักกันมากนะ
เออที่ผ่านมาก็ ใช่
จริง
โอ้
จูจุ๊บกันแบบอืมฟินจิ้นจิกหมอนแต่ว่าแบบเอ้ยสองคนสุดท้ายจะแบบ
อื ม
รักกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เลยอ่ะเอออืมมันฟิน
เกลียดท่าทางเธอจังเลย
เป็นตัวแทนของคุณผู้ชม
อ่าตัวแทน
เป็นตัวแทนหมู่บ้านอย่างเงี้ยหรอ
โอ
หมู่บ้าน
ก็มีความน่ารักอีกมากมายนะคะแล้วก็คือจะมีฉากที่แบบโรแมนติกมากนะคะมีทั้งน้ำตาแต่น้ำตาจะดีใจหรือเสียใจอันนี้ไม่รู้เออต้องด
้ โอ้ นี่ไง
ู
มีคอมเมนต์บอกเสียดายจังละครจบแล้ว พระนางไม่ได้มาโปรโมทด้วยกันเล
แต่ไม่เป็นไรครับเขาอยู่ในใจเสมออุ้ย
ย โอ้
พอดีเห็นว่า
แซวเก่ง
เขาคัดแต่นักแสดงแบบเออเลือดใหม่ไฟแรงขึ้นมาไงเต้ยก็เลยไม่ได้ขึ้นจริงๆเต้ยอยู่หน้าตึกนะคะ
เออ
ไม่ให้เข้าเหรอ
แต่ว่าแบบเออดูดูแบบหน้าเก่าไปนิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบหน้าใหม่
นี่คุณอย่าแกล้งพี่ผมนะฮะ
นี่ทำไม
ใช่
อาจุมาเชียร์อาจุมาเชียร์
อาจจะมาจะมาวันนี้วันนี้เขาโค้ชเป็นปามี่วันนี้
เดี๋ยวนะเรียกจะมา
อาจจะมา
น่ารักกรุบกริบไง
ถ้าจะเปิดแบบนี้นะถ้าคุณเปิดรายการเร็วหน่อยนะเธอ
ค่ะ
คุณจะเห็นลีน่าหาว
อุ้ย
อุ้ยไม่
ไม่ ไม่
วันนี้น้องผมสดชื่นมากครับเอ
เออสดชื่น fresh สด
อจับมือกันแล้วอะจับมือกันแล้ว
พี่เชียร์เขามาเป็นทีมนะวันเนี้ยเขา
ใช่
tag team กันมา
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าเขาเลือกทีมถูกหรือทีมผิด
ใช่
โอ้ย นี่นี่มีคอมเมนต์บอกอีกบอกว่าเป็นทีมดูสดค่ะ
อ่า
เออวันนี้ น้องติดลมมากลีน่าน่ารักจังเลยเชียร์สวยเป๊ะนะจ๊ะวัน
อืมครับ
ในบอกอัดเทปไง
นี้ คุณ
ฮะ
คอมเมนต์มาเนี่ย
เอาคอมเมนต์มาเนี่ยไหลติ้ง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 อ่ะ
เอามีคอมเมนต์เหรอ อ้าวนี่สดเหรอเนี่ย
ใช่รายการสด
อุ้ยตกใจเลย
นี่เขาเนี่ยเขาคอมเมนต์ว่าเนี่ยโอ้ย
แม่ ดูนี่
นี่ไง
พี่เชียร์วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
ขนตาเป็นระยิบระยับเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้พยายามนี่คือคำชมเหรอคะ
เลย
ออร่าออร่า
ไม่ใช่ออร่า
อ๋ออุ้ยนี่สดแล้วตกใจเลยนะเนี่ยตื่นเต้นเลย
ออร่าเวอร์ นี่ไงคุณแม่เดี๋ยวแฟนๆนะคะที่รับชมผ่านทางเซสามไทยแลนด์
อืม
Facebook เนาะก็กดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ส่งกำลัง
เออเออเออ
ใช
ใจมาพูดคุยกับเราได้ว่าดูละครแล้วเป็นยังไงบ้างก็จะมาลุ้นสองตอนสุดท้ายด้วยกันยังไง
่
ได้เลยได้เลย
บ้าง แล้ววันนี้ตีกับลีน่ามาทั้งทีก็ไม่ธรรมดาคุณแม่คู่คุณจิมคุณพลอยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คนก็ให้กำลังใจนางเยอะนะว่าแบบเอ๊ะสุดท้ายคือนางจะ
ใช่
ตกลงปลงใจเป็นแฟนกัน
อ่าจะได้รักกันไหม
อ
เลยไหมืเพราะนางก็ตัวเองตัวเอง
ม เป็นแล้วไงตอนนี้เป็นแล้ว
ได้เป็นแฟนแล้ว
เออก็
เออ
เออ
คือแบบนางจะกว่านี้ไหมเพราะว่านางก็เริ่มแบบหวานขึ้นมานิดนึง
อืม ใช่จะมีอุปสรรคไหม
อ
อืมเป็นยังไงเป็นยังไงไหนพูดถึงคู่เราหน่อย
ื ม
เออจะมีไหมคอนแทคเลนส์จะหมดไหม
ก็ ฮะ
ก่อนจะตก
หมดอายุเหรอหรือยังไง
ใช่ กลัว
ตาบอด
ตาม ไม่ ก็คู่เราเนี่ยมันเขาเรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะอ่าเพราะว่า
เห็น
อืม
จิมเนี่ยก็จีบสาวไม่เป็นจนแบบว่าต้อง
ไม่เป็น
เออใช่จีบไม่
นี่คือไม่เป็นเหรอ
จีบไม่เป็นมุกเสี่ยวไงเขาเป็นคนเสี่ยวๆแล้วก็เลยต้องขอให้แบบเจพิมพ์ขวัญช่วยว่าเออจะเข้าหาน้องพลอยต้องทำยังไงมีวิธีการไหนบ้างอะไรเงี้ยจนเข้าอ่าไปเปิดประตูหัวใจน้องพลอยได้แล้วอะไร
เออเป็นคนเสียว
อื
เงี้ยจน
ใช้
ม
จนแบบเอ
คงใช้คำ
เปิดประตูหัวใจ
อประตูหัวใจ
เสี่ยวยันตีอะคิดดูสิ
โอ้โห
เอา character ติดออกมาด้วย
ก็ก็
นึกว่าอ่านนิยายอยู่คือตอนนี้นะครับผมได้เปิดประตูหัวใจน้องพลอยแล้วเรียบร้อยครับผม
หัวใจน้องพลอยแล้วครับ ใช่ นั่นแหละก็เลยทำให้ความรักของเราเนี่ยเริ่มกำลังจะดีขึ้นแต่แต่แต่อ่ามันจะมี
อ่า
เออ
อุปสรรคที่แบบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรา
อุปสรรคอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วหัวใจเรารักกันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็เลยทำให้แบบสับสนสับสนนิดหน่อย
อุ้ย
สับสน
สับสนนิดหน่อยอืม
ใช่
โอ้ยยังไงลีน่าจริงไหมพลอยจะสับสนขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นแหละ เออหัวใจเรามันยังไงอะทำไมอะ
ตามจริงหนูยิงกับเขามานานมากนะกว่าหนูจะ
ครับ
เออ
เปิดประตูหัวใจตัวเองเนี่ยให้เขา
เอ
<laughs>
อ
หยิ่งมานานมากก็จนจนเป็นแฟนกันก็เหมือนมีปัญหากุ๊กกิ๊กกุ๊กกักกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
เพราะว่าซื้อคอนแทคเลนส์ไปให้เราไม่ชอบไง
ใช่
ไม่ชอบก็เลยเลิก
ใช่ใช่
หล่อไหมคะใส่คอนแทคแล้วหล่อไหม
คุณต้องไป เก็บเป็นแบบมีมเก็บไว้เลยนะ
โอ้ย
โอ้
จังหวะถอดแว่นเขาอ่ะเขา
เก็บมีมเลย
โอ้
ตั้งใจ
เออจะ
โห
เล่นมากเลยนะเขาถอดแบบ
แบบ มันก็แบบเออมองไม่เคยเห็นเออ
ปุ๊บแล้วก็แบบ มีช้อนตาหวานอ่ะ
มันจะฮานะถ้าเกิดว่ามีซีนขาวแว่นจิ้มตาเอาจริง
เออ
อุ้ยไม่ได้
เอ้ยมีไม่ใช่หรอมีปะ
โอ้ย มีปะ
ขาวแว่นจิ้มตา
มี
มี
มีแต่ว่าแต่ว่า
แต่ตอนถอดไปแล้วนะ
แต่ตัดออก
แต่ตัดออกไปแล้วมั้งเนาะมีละอ๋อ
โอ้
แล้วคือเราเล่นเองหรือว่ายังไงคะ
มี พี่น้อยเขาเขาเพิ่มมุกให้ผมเออไม่จริงคุณแบบโอ้โหเขาบทนี้เล่นเกินบทนะเนี่ยเอ้
อืม
ไม่แต่อยากเห็นนะอยากเห็น
ย love ทรง love scene เสียงเอ้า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 อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้น โทษนะคะ
เอ้าจริงๆคุณไปขอเบื้องหลังเขาได้เขาเล่นเกินบทนะคุณ
มีงานวัดเหรอ
นี่ไงต้องไปขอ
เอ้าเอ้าอะไรของเขาอะ
เดี๋ยวไปขอดูก่อนนะแม่
ใช
เออ
่
insert insert
มันเป็น love scene แบบไหนที่แบบว่าวู้วู้
เอ้าเอ้าแต่ถ้าไอ้อะไร scene ดึงขนหน้าแข้งคุณอ่ะเ
อ๋อ
อ๋
ออ
อัน
อ
เขาแบบ
นั้นไม่ใช่ love scene
อืมเขาให้
ดูจริงหรือเปล่าเราเนี่ย
เออไม่เขาให้เล่นแบบร้อยไงคุณเล่นแบบสองพันเนี่ย
เออ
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 ก็ทำไมเราเป็นบุพเพร้อยล้านไงตอนเนี้ยเออนะคะ
เออละ อืมเนี่ยนี่จริงๆเขาไม่ได้ชื่อมุกมณีนะ
ชื่ออะไรคะ
เขาชื่ออะไรคะ
มุกมโน
อ่า
อ่ามโนแจม
เออ
มุกมโนใช่แต่คนล่าสุดที่พูดหัวโนไปแล้วนะ
อืม โอ้ยอุ้ย
โอ้
เออ
ช่วยพี่ตี
ใช่เหรอวะ
ถูกกันแล้วนะถูกกันแล้วนะตอนเนี้ย
เออเริ่มหยุ่มแล้วเริ่มหยุ่มแล้ว
เล่นหยุ่มนิดนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่หัวกันอย่าเพิ่งอยู่หัวกันเพราะ
อืม
ค่ะ
ละครเราเป็นละคร comedy นะ
ใช
อ่าใช่แล้วก็เล่นสนุกส่นานค่ะ
สนุกสนานจริง
อันนี้การละครครับสนุกสนุก
จริงไม่เราเรื่องเนี้ยมีแฟนๆเขาถามมานะว่าคู่แบบตีลีน่าอย่างเงี้ยนางเขาคู่กันน่ารัก
น่ารักมาก
น่ารัก
จริง
น่ารัก
ทำไมพวกคุณต้องเสียงสองกัน
เสียงแปดไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วเสียงแปดไม่เชื่อแล้ว
น่ารักจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงน่ารักจริงๆเพราะว่าแบบเราก็เอาใจช่วยไงเราก็เป็นชาวบ้านหนึ่งที่
อืม
อ่าใช่
แบบเอาใจช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นชาวบ้านสองที่อยู่ในนั้นเออ
เอ็นดู
อืม
เป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษา
ใช่เป็นที่ปรึกษา
แบบเอ็นดูนางอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวเขาก็แบบว่าสกรีนผู้ชายให้น้องสุดฤทธิ์
อื ม
เออเรื่องตัวเองก็ยังไม่ค่อย
อย่างเงี้ย
เอาไม่รอด
รอดเออ
เรื่องตัวเองไม่รอดแต่สอนน้องเก่ง
ใช่
สอนน้องเก่งมาก
มาก
เก่งมากเป็นโค้ชเป็น
อืม
เออเดี๋ยวไม่เห็นคอมเมนต์ชอบมากเลยแบบว่ายังไม่ต้องสอนน้องเนาะ
โค้ช
เรื่องตัวเองไม่รอดเลยค่ะ
ดูแลตัวเองก่อนพี่สาว
ดูแลตัวเองก่อนก่อนจะดูแลน้องอืม
โอ้ แฟนๆถามว่ามีเขินกันบ้างไหมคุณแบบเข้าซีนกันแบบ
เอ้ย
มันมันต้องคุยคู่คุณนั่นแหละ
สุดฤทธิ์อ่ะ
เฮ้ยเขาถามคู่คุณอยู่
คู่คุณนั่นแหละ อ๋
ถามคู่น้องก่อน
เฮ้ย
อ
นี่
เขินไหม
อ่ะเครียดอีกแล้วอ่ะจิกเล็บอีกแล้วเครียดเครียด
เออจริงเลย ไม่เครียดไม่เครียด
เครียดเครียด
คู่เราก็แบบเขาเรียกว่าน่ารักน่ารักอะไร
เขินไหม
เขินไหม
อย่างเงี้ยเขินไหมเหรอ
เขินไหมเขาถามว่าเขินไหม
เขินไหม
ไม่นะ
อ่ะ
ไม่
อ่ะเล่นยังไงให้เขาไม่เขินเนี่ยเห็นไหม
ชิลชิล
คือมันไม่ใช่เป็นความเขินแต่มันเป็นความหวานครับเฮ้ย
เอาไปเก็บที
หวานหยดย้อย
แล้วทำไมจังหวะความหวานเนี่ยจะต้องทำเสียงหล่อขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นความหวานนะครับ
เออ
ก็มันเป็นแบบ moment แล้วมันรู้สึกว่า
เออน่ารักด
มันไม่ได้แบบเขินกันแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกดีๆให้กันอ่า
ี ใช่มันน่ารักน่ารักค่ะ
อืม
จะแบบเด็กๆลงมานิดนึงแต่
อืม
ใช่ใครจะไปขั้นพีคอย่างคุณอื้ออ่ะอู้อู้อีโอ้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ไม่มีอูอาไม่มีอูอา
ใช่สิฉันได้ทำคิ้วๆ
<laughs>
นี่สิเวลาเขาพูดเสร็จเขาจะต้องมีแบบว่า
นี่คุณคุณอย่าแซวนะท่านี้นายผมทำ
ฮะ ทำไมอ่ะ
<laughs> นายผมชอบท่านี้
ใครทำก็น่ารักไงท่านี้
โอ
เออเห็นไหมจูมาทำยัง้น่ารักเลย
ย
ใครทำก็ได้ท่าเนี้ยใครทำก็ได้
ครั้งที่สองอะนะ
เฮ้ย
จูมา
เนี่ยเนี่ยเขาชอบแกล้งกันลีน่าในกองอ่ะสองคนเนี้ยเขาแบบเหมือนเป็นพี่ชายน้อง
ไอจุมา
น่า
สาว
เขาเขาเป็นกรรมการใน
รักเนี่ย
ไม่ใช่พี่ชายน้องสาวทำไมฉันพูดพี่ชายน้อง
เรื่อง
พี่ชายน้องสาว
สาว น้องชายกับพี่สาวสิ
เป็นพี่ชายกับน้องสาว
สาว
นี่มาทุกผ่านมาสามรายการนะคะสองคนนี้เกือบยุมหัวกันทุกรายการ
หยุ่มหยุ่มทุกรายการ
ลีน่าก็คือจะอยู่ตรงกลาง
เป็นคนกลางคนกลาง
ล่าสุดจะเปียให้น้องแล้ว
ให้น้องให้ทำผมทำผักเปีย
เป็นกรรมการ
เอาใจอะไรตอนนี้คะซิส
ฮะเพราะว่าพูดอาจุมาสองรอบแล้วไง
เออ โอ้ยเตรียม
รู้สึกลีน่าไม่เคย
พร้อม
เตรียม
เป็นอย่างนี้มาก่อน
โดน
อย่าหยุมหัวนะ
เริ่มเริ่มติดนิสัยจากคุณตีแล้วค่ะ
จะหยุมหัวน้อง เออ
เออเห็นไหม
ต้องไฟกลับต้องไฟกลับ
ใช่ต้องสู้กลับ
ต้องสู้ใช่ไหม
ต้องสู้
จริงๆติก็ไม่เคยแบบมาอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในกองเนี่ยเราต้องแบบเออต้องสู้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เขาอยู่ฝั่งเดียวฝ่ายเดียวไม่ได้
อืมใช่ใช่ดิฉันก็ต้องยืมนิสัยคุณมาไปสู้กับเขาไง
อุ้ย
นี่เดี๋ยวนิสัยหนูคือยังไงนะคะพี่ เชียร์นิสัยน้องคือเป็นนิสัยน่ารักอัธยาศัย
<laughs>
น่ารัก
ดี
อ่าน่ารักอะไรอะไรดี
เออ friendly
คุยชวน
เออ
friendly friendly
คุย
เออ friendly
friendly
ไม่แต่คุณดูสนิทกันมากอะเหมือนแบบเป็นแบบพี่น้องกันจริงๆเลยอะคุณแกล้งกันจนแบบแฟนๆแบบเฮ้ยพี่เชียร์น้องติแบบน่ารักอะ
อุ๊ย
อ๋อเอ้ย
จริงเหรอสิ่งที่เราทำมันคือความน่ารักเหรอคะเนี่ย
ราคา
คุณอย่าพูดอย่างนี้นะมันเหมือนเป็นการสนับสนุนที่เราทำแบบนี้ต่อไป งั้นเราทำอย่างนี้ต่อไปนะถ้าคุณมองว่าน่ารักกันนะ
ว่าโอเค ได้
ไม่คือเอ็นดูไงแบบพี่เชียร์ก็เอ็นดูน้องอะไรอย่าง
เออ
ใช่
เงี้ย
เพราะว่า
เอ็นดูลีน่าฉันก็เอ็นดูแต่ลีน่าเขาจะชอบแบบค่อยเอาตัวหดๆห่างๆเชียวนะ คุยไปคุยมาเขาจะมีชิลมีมีโลกกันแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เชียร์
กลัวกลัว
กลัวไงกลัวกลัว
ตัว
กลัวจู่โจม
แล้วเวลาสองคนนี้อยู่กันก็จะแบบว่าแต่แล้วจะจะโดนจะโดนด้วยหรือเปล่า
กลัว ไม่เพราะว่าเรา
ไม่แล้วลีน่าเรามีช็อตเป็นกรรมการไหมระหว่างสองคนนี้ยังไง
มีหนูเป็นตลอดเวลาเลยค่ะ
เนี่ยตอนนี้เป็นอยู่
ใช่
ตอนนี้เป็นอยู่เนี่ยต้องมาขั้นกลางระหว่างเขาคือ
เป็น
อืม
มันเขาจะ เอออย่างนี้กันเราต้องอยู่
เขาจะทุบกัน
เราจะอยู่ตรงกลางค่ะ
อุ้ยใน
คอยดูคอยดู
คุณแล้วในกองอย่างเงี้ยความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นน่ะ
เหนื่อยกว่าแสดง
คือวันมันมากองเนี่ยเหนื่อยไปกับการเป็นมาแกล้งกันมาขโมยโทรศัพท์
ใช่
ไม่จริงนะ
กัน
ใช่
นี่ถือแต่บท
อ
มีภาพเบื้องหลังไหมคะขอภาพเบื้องหลังด้วยค่ะ
ื ม เออขอภาพเบื้องหลังเอามาด้วยครับผม
insert หน่อย insert หน่อยอยาก
ถือแต่
เออ
รู้
บทคนที่เชียร์คุยมากที่สุดในกองคือบท
อื
อืมอุ้ย
ม
อยากจะเอาเบื้องหลังมาดูเลยเบื้องหลังแต่ละอันอะที่ออกมาไม่ใช่เลยนะ แกงเขางานหลักเลยแหละมาแสดงนี่งานรอง
ในนี้ใครโดนพี่เชียร์แกงหนักสุดอะลิ
ทุกคนครับเรียกว่าได้ทุกคนคือถ้าโทรศัพท์หายเนี่ยไม่ต้องนึกเลยว่าใครเอาไปคุณเชียร์เลยครับผม
เอาจริงๆดิฉันโดนใส่ร้ายบ่อยมากนะบางครั้งดิฉันไม่ได้ทำไม่มีใครเชื่อเลยสัก
อืมโอ้ย
แต่ต้องหันไปมาพี่เชียร์ก่อน
คน ต้องหันมองเชียร์ก่อนถ้าโทรศัพท์หายคนเดียวเลยที่จะโดนหันมองใช้คำว่าคนเดียวด้วยซ้ำเชียร์
แล้วทุกคนก็หันไปทางนี้หมดเลยเพราะว่าเขาขี้แกล้ง
แบบต้องเป็นพี่เชียร์แน่
เหมือน
จริงๆอ่ะสิบครั้งอะมีแค่สองครั้งเองนะที่ทำอ่ะ
ใช่ โอ้
เหมือนโดนรังแกเหมือนกันเนาะ
ย
ใช่ใช่ป่ะพี่น่าสงสาร
ไม่ต้องบอกว่าสองครั้งอะที่ไม่ได้แกล้งอีกสิบครั้งอะเราหมด
ๆทำไมล่ะแม่ทำไมเราถึงแบบต้องแกล้งคนอื่นเรื่องโทรศัพท์
ใช่ใช่ทำไมอะทำไม
ดิฉันไม่ได้ทำจริงๆนะบางครั้งอ่ะต้องถามพวกเขาสิทำไมต้องมาแกล้งดิฉันว่าดิฉันเป็นคนทำ
อืม โอ้ยตัวเล็กตัวน้อย
เนี่ยเป็นเหยื่อหนึ่ง
ใช่เป็นเหยื่อแต่แบบเออ้เนี่ยก็โดนแกล้งก็เลยต้องแบบไปเข้ามุมอ่านบทดีกว่า
อืมโอ ยโอ้ย โอ้โห
พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
โอ้ยไม่โอ้ยไม่ปามี่โอ้ยจะดาจะดำจะดำ
อยากให้ทุกคนอินเสิร์ตภาพเบื้องหลังได้ไหม
เดี๋ยวเราจะได้รู้ความจริงนะคะเดี๋ยวเราจะไปสิงใน Twitter นะคะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
โอ้โห
คือ
คืออะไรเดี๋ยวเราติดตามดูกัน
<laughs> โอเค
เออ อ้าวพี่เชียร์ลีน่าแล้วตีเองล่ะนางแกล้งคนอื่นในกองไหม
เนี่ยอยู่นะก็จะชอบแบบมายืนชนยืนแบบเห็นเมื่อกี้ยืนถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาจะยืนชนอะไรของเขาก็ไม่รู้
ไม่เลยความจริงก็คือเขามาตดใส่ผมก่อนที่จะเข้าห้องนี้ด้วยซ้ำ
เยอะสิเยอะแยะ
ผมผมมี น้องน้องหน้ายืนยันได้
โอ๊ยตายละอันนี้คือกรรมการของจริง
ลีน่า
เฮ้ยแต่ว่าเห็นคอมเมนต์นะเขาบอกว่าเออวันนี้
เขาบอกว่าอะไร
น้องลีน่าแบบสวยทะลุแมสเลยอ่ะเอ้
บ้า คอมเมนต์อยู่ตรงนี้ไปมองตรงนู้นนี่คอมเมนต์อยู่นี่
ย ตรงนี้คุณ
โอ้โห
แต่ว่าตรงนี้เขาก็บอกว่าน้องลีน่าสวยมากเลยนะเอ้ย
เออ จูมา help me
โอ้จะจะ help อยู่แล้วอาจจะมาไม่ help เลย เอาเอาจริงๆไม่ไม่มีคนคุยด้วยจริงๆหรอหยอดเก่งมากเลยนะ
จริงใช่ปะ
ไม่มี
ใช
หรื่อว่าเวลาแค่ทำงานอย่างเดียว
ก็ไม่ ก็ถ้ามีไม่ต้องหยอดนะ
อ๋อ
ก็หยอดเออ
อ๋อก็มี
เออ
เออถ้ามีไม่ต้องหยอดละเออใช่
ก็จริง จริงจริง
ใช่
ถ้าหยอดเนี่ยยังไม่มี
อ่ะแล้วล่าสุดหยอดหยอดใคร
ก็ล่าสุดก็หยอดน้องหน้านี่ไงเออ
เอ อล่าสุดก่อนนะเออแล้ว
ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่เกี่ยว
ตัดไปตัดไป
ตรงนี้ตัดไปเอาตรงนี้เขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วอ่ะล่าสุดไปกินข้าวกับแฟนเมื่อไหร่
อ๋อตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยว อ๋อ อ่ะโอเค อ่ะตอนนี้บุพเพร้อยลายก็ถึงตอนที่แบบว่าสุด
อ่ะ อะไรนะ
สอง อี พีสุดท้ายนะคะ
สอง อี พีสุดท้ายแล้วครับ
เออ เนี่ยพี่เชียร์พี่เชียร์กดดันน้องแกล้งน้องอีกแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเนี่ย
เนี่ยหลักฐานมาชัดเจนไหม
คนที่ขี้แกล้งที่สุดคือใคร
คอม เมนต์ถามมา
ว่า
ว่า
ถามมาสิ่งที่เมื่อกี้ที่ฉันพูดว่าที่ฉันอ่านคอมเมนต์มา
โอ้ยอ่านอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
จำคำถามเดิมไม่ได้แล้วคอมเมนต์มัน
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะคะอ่ะทุกคนคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆเนา
คุยกันเยอะๆ
คุยกันเลย
ะ
ชอบดิฉันจะได้เอาคำถามมาถาม
ครับ อื
เนี่ยเราอยู่กันสามคนเราเมามอยกันสนุกขนาดนี้พูดถึงคนที่ไม่ได้มาหน่อยดี
ม
นี่แหละที่เราคอยค่ะ
กว่า
พูดถึงคนของหัวใจอ่ะ
ขอให้
อืมที่ไม่ได้มา
คนที่ไม่ได้มาที่เป็น
อะไรนะ คนเลย
คนของหัวใจ
นักแสดงของเรานักแสดงของเราแล้วก็บุพเพร้อยร้ายเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่คนพูดถึงเยอะมากนั่นก็คือน้องไบรท์
อ่า
เดี๋ยวเสียงกูเป็นอะไรคะเนี่ย
อ่าโอ้ย
ฟังชื่อไม่ออกแล้วเมื่อกี้
หรือเปล่า เอ้ยเสียงเล็กเหลือแค่นี้
ไม่
เมื่อกี้ต้องเงี่ยหูฟัง
เขินยันลิ้นเลยอะม้วนแบบน้องไบรท์
ไม่
ไม่ได้จริง
เฮ้ยน้องไบรท์เรื่องนี้หล่อนะหล่อมาก
เรื่องเนี้ย
หล่อมากหล่อมากหล่อมาก
แบบเรียกได้ว่าได้ใจไบรท์และพี่พงษ์เป็นแฟนด้วย
โอ
อื
อ่
้
ม
า
ไม่แล้วเขาอะก็เชียร์นะหลายๆคนเชียร์ว่าแบบอยากให้ทำอะคู่กับพลอย
อ
อืม
อ๋อเอาเพราะว่าตอนแรกน้องพลอยไปแอบชอบเข
ืม
ใช่แบบชอบเข
า
ใช่แล้วนางก็แบบมีความแบบอุ๊ยคุณความรักอย่างนี้
า
เฮ้ยอุ้ยเสียงเหลือแค่นี้เสียงเหลือแค่นี้แล้วนะ
ฉันรู้สึกเหมือนคุณเป็นพลอยมากกว่าแล้วตอนเนี้ย แบบคุณความรัก
อินอินอินเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เชียร์ชีพลอยกับไทม์
อินใช่ไหม
ชีพลอย
คือ
ชอบใช่ไหม
จริงๆจริงๆอ่ะเอาใจช่วยจิมด้วยนะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอุ้ยอยากให้ชีพลอยอ่ะได้คู่กับไทม์
แหม เธอรักษาน้ำใจจิมแล้วตอนเนี้ย
อืม
แต่คือแบบเพราะว่าอะไรเพราะมันก็จะมีทีมแบบจิมกับ
กับเจ๊พิมพ์ขวานใช่ไงก็สงสารเจ๊
เจพิมพ์ขวัญ แต่จริงพี่พิมพ์นี่เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากนะ
ใช่ช่วยเขาทุก่คน
ใช ใช่
จริง
ทำไมทำกับเพื่อนฉันอย่างเงี้ย
อืม
เธอด้วย
อืมเธอด้วยใช
เอาเหรอ
่
คุณคุณก็ทำเขาเหมือนกัน
เธอใช้งานเพื่อนหนักมากเหมือนกัน
เพื่อนฉันน่าสงสารนะ
ไปทุกที่งง
ไหน
อืม
มาก
เมาส์หน่อยเมาส์ถึงพี่มิ้นหน่อยกับไบรท์เป็นยังไง
ไบรท์เหรอ อ่ะไบรท์ไบรท์ทีมเธอไม่ใช่เหรอไบรท์
อ่ะ อยู่กับพี่ไบรท์บ่อยอ่ะ
โอ้
เล่น
เรา
ย
เกมกันบ่อยมาก
เป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมที่สงบเสงี่ยมที่สุดใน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 กองแล้วเพราะว่าทีมผู้ชายเนี่ยปกติแล้วผู้ชายจะซนใช่ไหมครับแบบว่าไม่
ทีมอาร์ โอวี
เอาแล้ว
แบบไม่ไม่นิ่งกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้หญิงกองเนี้ย ซนมากซนมากซนมากทีมเราเป็นแบบผู้ชายเรียบร้อยเล่นเกมกันเงียบๆกันอยู่สามคนพี่เต้ยตีแล้วก็ไบร์ทเล่นเกมกันแต่เล่นไปสักพักก็มีคนเอามือถือไปซ่อนแกล้งครับผม
ตาโตหนึ่ง
โตโต
จริงไหมอ่ะสาวๆเขาเขาบอกว่าเขาเป็นแก๊งผู้ชายเรียบร้อยเราเรา
อ่ะ
อ่า
เห็นด้วยไหม
มีอะไรมา defend ไหม
นี่เห็นไหมหยุมหัวเลยเมื่อกี้แบบ
แต่จริงถ้าแบบพี่ไบรท์หรือว่าพี่เต้ยเนี่ยเชื่อนะแต่พี่พียังไม่เชื่อ
เฮ้ย เราพวกกันก่อนสิ
อ๋ออ๋อ
เราพวกกันก่อน
เขาไม่เขาเขาจะแกล้งอันนี้เขาจะแกล้งแบบชัดเจนว่าแกล้งพี่เต้ยก็จะ
ใช่
อ่า
แอบแกล้งแบบไม่ชัดเจน
อ่า
ใช่ยืมมือคนอื่น
แอบ
ยังไม่เลย
เออใช่อุ้ย
เส้นดิฉัน เป็นเหยื่อมาแล้ว
พี่เชียร์กล้าพูดเหรอเขาได้เป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อจริง
พี่เชียร์
อุ้ยเป็นเหยื่อ
ๆเหยื่อก็เป็นเหยื่ออยู่ดี
ฟีนนู้นเป็นเหยื่อด้วยเหรอ
เอาอีกแล้ว
acting เยอะนะ
เอาเนี่ยเราคิดเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่า
พ่อหมีแม่หมูตอนนี้รัวๆแล้วโอ้ my god คอมเมนต์คอมเมนต์หัวใจรัวๆหัวใจรัวๆติ๊ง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 แล้วเนี่ยโอ้ my god โอ้ย moment เมื่อกี้
วันนี้น้องตีทานอะไรมาคะทีมงานให้น้องตีทานอะไรมาคะวันนี้นาง alert มากนะ
รบกวน
moment พระราชทาน
เอาอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยไม่เกี่ยวแล้ว
แม่มาก่อนแม่มาก่อน
ได้ได้
พอเราชปอแล้วไม่เอาแล้ว
แม่มาก่อน
ลุกเลยหนีเลย
ได้
พูดถึงเรื่องไหนแล้วนะเนี่ย
อาถึงไหนถึง
พูดพูดถึงความปั่นป่วนใน
อ๋อ
ความปั่นป่วนใน
ปั่น
กอง
กอง
ป่วนอ่าแต่จริงไบรท์อะเขาจะมีความสามารถพิเศษจริงนะคือดิฉันเชื่อจริงๆว่าเด็กผู้ชายกองนี้เล่นเกมเก่งเพราะว่าแบบมันจะมีตอนที่แบบอ่ะไบรท์เล่นอย่างเงี้ยแล้วเต้ยก็เล่นเล่นกับไบรท์พอไปเข้าฉากปุ๊บ
อ่า
เต้ยก็ฝากไบรท์แบบอ่ะไบรท์ฝากเล่นต่อด้วยไบรท์เล่นสองมือ
จริงปะจริงเหรอ
ใช่ใช่สามารถสามารถ
จริงๆคือเอา ปกติมือถือมันต้องเล่นอย่างนี้
หรอ
ใช่ใช่ใช่เราเขี่ยเขี่ย
ถูกไหมแต่เนี่ยไบร์ทอะเอา
Oh my god
อย่างนี้แล้วเอาอย่างนี้วางอย่างนี้ แล้วเก่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมตาซ้ายแยกซ้ายตาขวาแยกขวา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
คือแบบ
เดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่อันนี้ไม่ได้ไม่เชื่อ
อันนี้เราไม่ใช่
เหรอ
เออ
แต่แต่เรื่องจริงก็คือแบบพอเล่นเสร็จพอเต้ยเข้าฉากเสร็จกลับมาเล่นต่อ
อ่า
อ๋อคือนางประคองเกมได้เก่งมาก
เธอสามารถแยกส่วนประสาทได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่บางทีนี่ก็เลยแบบเอออยากเอามือถือไปซ่อนบ้างแบบเผื่อแบบอยากให้แบบเออโฟกัสแบบบทที่วางอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่
โอ้เป็น
เออแต่
า
ความดี
ไบร์ทไบร์ทเขาทำการบ้านดีอยู่แล้วแต่จะมีคนเดียวคือตี
โอ้ย
ที่แบบ
ยังไงยังไงแม่
ตีตีเออ
คือแบบเอออย่างไบร์ทอย่างเงี้ยเขาเล่นเสร็จอะเขาวางเขาเข้าฉากได้เลยแต่ตีเล่นเสร็จอย่างเงี้ยพอเข้าฉากเนี่ยเขาก็จะเดินเลย
อืม
mark อะค่ะ
โอ้ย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 
แซวน้องอีกแล้ว
ไม่จริงๆเนี่ย
มาร์คไม่มีอยู่จริง
คือเช็คไง
มาร์คไม่มีอยู่จริงเขาคือ
เช็คเช็คคู่แสดงไงว่าแบบมีสมาธิหรือเปล่าไงเข้าใจไหมเช็ค
อ๋อไม่เกี่ยวกับมีสมาธิค่ะกล้องรับไม่ได้ค่ะเต๋
<laughs> ไม่ก็อ่ะเราเดินจุดเพราะว่าแบบจุดหัวใจเราอยู่ตรงนั้นไงใช่ไหมเออมันก็ต้องเดินให้ถึงเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นความรักเราอยู่ตรงนั้นพอถึง
โอ้
อ๋อ
จุดปุ๊บส่งสายตาปุ๊บหยอดว่าไงจ๊ะที่รักเนี่ยได้เลย
หยอดปุ๊บ คัดเต็มเลย
เอาใหม่
เอาใหม่
เขาแถเก่งเหมือนกันเนาะ
อื ม
อืมใช่เนี่ย
เออเก่งอ่ะ
แหมแล้วบอกเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้ดูสิแถเก่ง
เอา
อิพไว้เก่ง
เราเรารักเดียวรักเดียวรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วไปทำเบอร์ไม่กูกกัก
มีพิรุธ
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเลิกลักเลิก
มีพิรุธ
มีพิรุธ
ลักหนึ่งเลิกลักหนึ่งอะพูดถึงน้องไบรท์แล้วเมาพี่หมินหน่อย
หลัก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 
โอ้โห
นี่เลยให้แก๊งเรา
ที่สุดแห่งความโบ๊ะบ๊ะคุณ
มินนี่คือเป็นแบบหนึ่งในใจเชียวมากนะชอบเล่นกับมินมากเพราะว่าเวลาบางทีมีอะไรแล้วแบบอยากทำอ่ะแต่รู้ว่าทำแล้วมันจะสุ่มเสี่ยงอ่ะเราจะให้มินทำ
แล้วก็ยอมท
เนี่ยเนี่ย
แล้วมินมันก็ยอม
เดี๋ยว
เนี่ย
ทำเพราะเป็นพี่ <laughs> คือแบบเวลาคือด้วยความที่ในเรื่องเพื่อนสนิทกันใช่ไหมคะเขาจะให้พอคิดมุกอะไรขึ้นมาได้อ่ะแต่มันน่าจะใช้ไม่ได้แต่เราอยากเห็นมินเล่น
อันนี้สิ
อืม
เราก็จะแบบมินเดี๋ยวมินเล่นอย่างนี้ดิคือพอทำอย่างนี้ปุ๊บนะ พี่เดี๋ยวพี่น้อยไม่เอาเฮ้ยเล่นไปก่อนเชื่อพี่ เล่นไปปุ๊บโบ๊ะบ้าฮามากโป๊ะพี่น้อยเดินมา ไม่เอานะ
ำจริงเหรอพี่เชียร์
เอออันเมื่อกี้ไม่เอา
ใช่
มินก็บอก
เอาใหม่
หนูว่าแล้ว
หรือว่า
หนูว่าแล้วว่ามันไม่ได้
มิ้นถามไหมพี่ให้หนูทำทำไมคะ
ใช่แล้วพอผ่านไปก็ยังมีเหตุการณ์นี้สม่ำเสมอมินก็แบบพี่มันจะไม่แต่มินก็ยังทำอ่าก็มินก็เป็นเด็กน่ารัก
มัน
โอ้ยเป็นคนน่ารัก
อืมน่าร
น่ารั
อ่ะพี่มิ้
ัก
กแต่มันก็มีอัน
นอ่ะ
อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องห้ลังคนนี้
ที่ได้ใช แต่มันก็มีอันที่ได้ใช้
อ่
สน
เด็กปั้น
า
ุก
นะเด็กปั้นหนึ่งนะ
เด็กบ้านเด็กบ้าน
ปัน
สนุกไอ้เล่นกับมินสนุกคือนางเลยแบบโบ๊ะบ้าคือแบบแล้วคือคิดว่าเป็นความชอบของผู้กำกับแหละบางทีก็คือเล่นไม่คัดจ้ะ
เล่นไปเรื่อยๆจริง
เออใช่ผู้กำกับแบบว่าปล่อยเรื่อยๆก็ไม่คัด
จริง
ใช่
เห็นว่าสนุกไงก็ให้เขาเล่นไปเรื่อย
ปล่อยไหลเลยเหรอ
เออปล่อย
ๆปล่อยไหลเลย
ไม่ไร
โอ้ย
ปล่อยไหลจนต้องหันไปบอกกล้องว่าพอแล้วเนาะ <laughs> หันไปสื่อสารเพื่อให้มองไปมอนิเตอร์กับตาเขาพุ่งกลับว่าพอแล้วนะพี่น้อย อิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้ว
คือแบบไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะไหลไปไหนแล้วหมดแล้ว
หมดมุกหมดมุก
น่าน่าจะได้พอแล้วแหละอะไรอย่างงี้อุ้ยแต่ออกมาธรรมชาติมากนะคือชอบมากเวลาแบบสาวๆเขารวมแก๊งกันอ่ะมันมีความแบบเฮ้ย
ใช่ใช่ เออจะเล่นไปเรื่อยๆ
เฮฮาสนุ
จริง
กใช่
อืม
คือมันดูเหมือนแบบเหมือนไม่ได้พูดบทอ่ะเหมือนมันเป็นบทสนทนาที่ออกมาจากธรรมชาติของแต่ละคนอ่ะจริงๆคือ
ใช่
ครับ
ชอบมากคือดูแล้วแบบบาง
เล่นเป็นตัวเองอะครับผม
บางจังหวะมันโบ๊ะบ้าอ่ะ
เมาเก่งเมาเก่ง
โอ้ อย่างตอนแบบที่มินเข้ากับตีอย่างเงี้ยสองคนคือบางทีแบบคิดว่าเออมันก็คงเป็นแบบบทสนทนาธรรมดาอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
แบบอ้าวโบ๊ะบ้าเฉย
เอ้าธรรมดาดิ
แบบ
เล่นใหญ่เหมือนกันนะเล่นใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้า
ก็คิดว่าธรรมดาเอ้าเออก็ธรรมดา
เอ้า
ไม่คือคิดว่าไม่มีอะไรนะเอ้าฮาเฉย
มี
เออ
อย่างเงี้ย แบบ
มีตลอด
แบบเป็นมีมได้เฉยตัดเป็นมีมไปคุยกับเพื่อนในไลน์ได้อีก
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องนี้มีมเยอะจริงๆนะ
เยอะเยอะ
เนาะ
เออ
มีมเยอะมาก
มาก
จริงใช่
เนาะ
จริงๆคือจริงๆอ่ะพี่เชียร์เองอ่ะก็มีมเยอะนะแบบบางทีนางอยู่กับชินกฤตอย่างเงี้ยนางก็จะมีแบบมีม
มีมเยอะมาก
นี่นั่นเออ
เชิดเอยอะไรเอยนู่นนี่นั่นเลยอย่างเงี้ย
เออ
เออสะบัดผมรอนของเขาเนี่ยอืม
เออ ต่างๆต่างๆเยอะ
โอ้ยเจ้าเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย
มี มีสาวอีกหนึ่งคนที่เราไม่พูดถึงเขาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เขาก็คือเหมือนเป็นปมที่แบบมันกำลังจะเฉลยแล้วนั่นก็คือมารีน่า
อืม
อ่า
อืม
เออ
อ่ะหึงเลยพูดทึบหึงเลยหึงเลยอื้อหึงโอ้ย
หึง
พัชชา
แซวเก่งแซวเก่ง
เรานี่นะ
พัชชาของเราทำงานกับมารีน่ามันยังไงมั่งทุกคน
อ่ะน้องๆก่อนน้องๆก่อน
มารีน่าตัวจริงแบบนางมีความแบบน่ารักยังไงมั่ง
พี่ตี ตามจริงต่างกับนีรพัฒน์มากเลยคือนีรพัฒน์เขา
ใช่
ใช่
จะแบบสุขุมเขาจะแบบแบบ
อ่าเขาจะเป็นคนเชิดเชิดหน่อยนะอ่า
กรุ่นกรุ่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่มารีน่าตัวจริงคือน่ารักมากค่ะ friendly แบบมาก
น่ารักมาก คือตีก็เห็นเขาแบบแสดงมันตัวร้ายหลายเรื่องมากแล้วก็โอ้โหเล่นได้ร้ายถึงใจมากแต่ว่าตัวจริงเป็นคนน่ารักครับ
ๆอืม น่ารักมาก
ใช่
อืมคือเชียร์จะพี่จะเคยเล่นกับมารีนาตอนคิวปิด
อ
ครั้งนู้นือะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอแบบมาครั้งเนี้ยเราแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเห็นเห็นพัฒนาการของมารีนาเยอะเลยแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนคือความตั้งใจอะค่ะ
ม อืม
คือแบบเขาเป็นคนมีความตั้งใจมากแล้วก็บทเนี้ยมันเล่นยากนะ เล่นยากแล้วคือเชียร์สงสารนะเพราะว่าในขณะที่แวดล้อมอะโบ๊ะบะหมดเลย
ยาก
อืมบ้าๆแล้วเขา
คือ
จริง
ต้องเป็นจริงจังอยู่คนเดียวอ่ะ
เขาต้องนิ่งแล้วเขาต้องแบบเหมือนแบบคิดอะไรของเขาอยู่ตลอดเวลา
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออคือแน่เชื่อว่าเป็นความน่าสงสารของมารีมารีนาคือต้องกั้นขำ
จริง
ใช่เขาต้องการขำจริง
เป็นความน่าสงสารที่เขาจะอยู่กับพวกเราหรือเปล่า
เขาอยากจอยเขาอยากเงี้ยไม่ได้ไงเพราะ character เขาเป็นคนนิ่งๆอ่ะครับ
แต่ไม่ได้ character
ไม่แล้วแล้วบทเขาเครียดมากนะ
บทเครียดครับ
บทเครียดมากจริง
ใช่บทเล่นยากนะอืม
แบบมีความแบบซับซ้อนทางอารมณ์อะเราดูแล้วยังแบบโอ้โหมารีน่าแบบสุดอะเล่นได้ไงอะ
เออใช่
แบบอารมณ์ออกยันตา
เออ
เอาดี
ใช
อ่ะถ้าไม่ออก่ตาออกที่ไหน
เหมือนที่หน้าห้องไง ปุ้ม มาค่ะลีน่าถามว่าถ้าถ้าอารมณ์ไม่ออกทางตาออกที่ไหน
เข้าใจไหมเนี่ย
อ่า
เอออารมณ์
อืม
ออกที่ไหนเมื่อกี้พี่เชียร์
ออกที่ไหนได้บ้าง
อ่าหลับละลอยละหลับละหลับละคอมเมนต์
ทำให้ดูแล้ว
ภาพลอย
มาหน่อยค่ะคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย
ภาพลอย
เตรียม
อุ้ยมีคอมเมนต์บอกว่าเตรียมชุดพร้อมไปงานแต่ง มีธีมไหมคะเออ
อุ๊ย
อุ้ย
ยังไง
งานแต่งใคร
งานแต่งใครอ่ะ
ใครแต่งอ่ะเรื่องนี้มีประมาณแปดหมื่นกว่าคู่เลยนะ
โอ้โห
เพราะว่ามีคู่เยอะ
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
เออใช่เพราะว่าเนี่ยสรุปแล้วแบบคู่นี้จะรอดไหมจะยังไง
เออคนที่ได้แต่งเขาก็เป็นคู่เดียวนี่แหละอุ้ยพ่อห้มีแม่
โอ
เออ
หมีเออ
ชัดเจ น
ชัดเจนเหรอ
หรือเปล่าหรือจะเป็นความฝันหรือเปล่า
เออฝันเก่งด้วยนะฝันมาหลายรอบแล้วนะฝันจนฉันเล่าไม่ถูกแล้วว่าอันไหนคือการแต่งจริงอันไหนคือ
เออ อันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่อง
บางทีบางทีคนดูก็เริ่มงงเอ๊ะสรุปนี่มันเป็นความจริงหรือเปล่าหรือเราฝันห่รือเรายังไง
เออ ใช
แต่เขาปล่อยภาพมาแล้วนะภาพที่งานแต่งอะไรเงี้ย
เอาเหรอเอาเราไม่ต้องไม่ต้องซ่อนเก็บไม่ต้องหินอะไรทั้งนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่เขาปล่อยภาพมาแล้วนะเห็น
แต่แต่
มีมีภาพออกมาแล้ว
แล้วใช่
หรือเป็นความฝันก็ก็ไม่รู้ไงสองตอนสุดท้าย
แต่นั่นแหละ
spoil หน่อยมันจะยัง
ใช่
อ่า
ไงมันจะมีเซอร์ไพรส์มันจะแบบจะท่านจะเป็น
ยังไงไหม
อ่า
ใคร
โอเค
ยังไง
อ่าได้
ขอแบบชวนดูละครสองตอนสุดท้ายทีละคนเลยดีกว่า
โอเค
เฉลยเลยละกัน
อุ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อุ้ย
ยังเหรอ
อย่าพึ่ง spoil ให้อยากรู้พอ
เอาเหรอภาพงานแต่งอะค่ะ ก็คือภาพที่ทีมเสื้อผ้าเนี่ยยืมชุดมาให้ใส่ เพื่อถ่ายสปอนเซอร์
แล้ว อ่า
แล้วก็จบไป
<laughs> อันนี้คือ
ก็คือแค่นี้เลย
spoil
เนี่ย spoil
นี่คือ spoil สอง
นี่คือ
spoil
ใช่สองอันสุดท้าย
spoil spoil
spoil
ทีม spoil
เรื่องราวเรื่องราวเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมคะพี่เชียร์โอ้โหพีคจริง
อย่างนี้เอง หยอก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 คือเอาจริงๆอะมีคนได้เห็นภาพแล้วอุ้ยมีแบบพี่เชียร์พี่เต้ยอะชุดแต่งงานกันนะคะแต่ก็ต้องมาดูว่าแต่งจริงไม่จริงจกตาหรือไม่นะคะแล้วก็คือสองตอนสุดท้ายเนี้ยมันยังมีปมอีกเยอะมากเลยเมื่อกี้พูดถึงน้องมารีน่าก็ต้องบอกว่าตัวละครเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้มีน้ำตาได้เลย
อ่า อืม
ไม่น่า
อ
อืม
เชื่อคือแบบ
ืม
เขามีแผนการเขาแต่ว่าเรื่องราวสุดท้ายเขาเนี่ยจะเป็นยังไงน้ำตาที่แบบหืมมันมันเรียกออกมาได้นะมันคือน้ำตาของความดีใจหรือเสียใจ
อ
นะคะก็ต้อง
เออ
ืม
ฝากด้วยนะคะแล้วไหนจะมีปมของท่านอีกว่าสรุปแล้วท่านคือใคร ใครกันแน่คือท่านนะคะก็ฝากทั้งหมดด้วยในสองตอนสุดท้ายนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ให้น้องๆฝากเหลือ
อืม น้องมารีน่าเขามีน้ำตาแต่พี่เชียร์เขามีน้ำผึ้งหวานหยดย้อยอ
แซวหนึ่ง
ื อ
นิยายเรื่องอะไรนี่เราเหมาะกับแต่งนิยายมาก
จริง
ตั้งแต่เปิดประตูหัวใจเนาะ
เป็นอาชีพไหม
อาชีพอาชีพอ่ะน้องหน้า
เอออ่ะอ่ะ
ค่ะก็ตามจริงอ่ะพี่เชียร์ก็พูดคู่อื่นไปละมาพูดคู่เราบ้าง
พูดคู่
ครับ
ตามจริงคู่เราเป็นคู่ที่มีเรื่องพลิกล็อกเยอะมากค่ะ
นี้เลย
ครับ
ตั้งแต่ต้นเรื่องมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องให้พลิกล็อก
ใช่
ในตอนสุดท้ายก็มีเรื่องให้ลุ้นแล้วก็มาลุ้นกันว่าสองเราสองคนเนี่ยจะได้ลงเอยกันจริงๆหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นแฟนกันแล้วแต่ก็อาจจะมีเรื่องหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ไม่ได้เป็นแฟนกันก็ได้
คนเนี่ย อ่าอาจจะมีอุปสรรคเนาะ
อื
ม
น้องตีค่ะ ปิดท้ายเลย
ครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนครับมาติดตามบุพเพร้อยร้ายสองตอนสุดท้ายกันเยอะๆเลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เริ่มคลายปมละแล้วเราก็จะได้รู้สักทีว่าปลายทางของความสัมพันธ์ของแต่ละคู่จะเป็นยังไงทั้งในเรื่องของสืบสวนสอบสวนด้วยทั้งในตัวละครที่ที่เอ่อจะรักกันยังไงคู่ไหนยังไงจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามสอง อี พี สุดท้ายนี้ไว้ด้วยครับผม
ฝากติดตามด้วยนะคะบุพเพร้อยร้าย ดูสดดีสุด
ใช
ใช่
เอ่ อ
ที่สุด
เนาะเจอกันได้นะคะ ช่องสามกด
สามสิบสาม
สามสิบสามค่ะ
ค่ะ
เจอกันนะคะ ดูทีวีกดสามสามดูมือถือกดสาม plus เออใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะจ๊ะมีทั้ง
สาม plus ครับ
Android และ iOS นะคะ วันนี้เมามอยกันสนุกมาก เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันคืนนี้แล้ว ดูละครทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ เราดูสดแล้วใช่ไหมคะ มือเรายังว่างอยู่คุณแม่
ยังไงคะ
เราก็ติดแฮชแท็ก
อ่
อ่
บุพเพ
า
ร้อยร้าย
า
อี พี นั้นๆเนาะ
hashtag
แล้ว
hashtag
ให้แบบขึ้นเทรนด์ Twitter ไปเลยนะคะ เดี๋ยวนักแสดงเองทีมงานเองจะไปร่วมพูดคุย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละคนดูสอง อี พี สุดท้ายมันลุ้นมันมันขนาดไหนเนาะเราก็อยากรู้แล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งไปด้วยกัน
อ่า
เออ
คุณจะได้เห็น Twitter ของเอ่อที่คำแซ่ลิมเขาอัปเดตสักทีครับผมหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานาน
เออรอ
อย่าพูด
รอเลย
อย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวให้ password ไปเล่นให้เรา
หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน
วันนี้นะคะ วันนี้เราขอบคุณทั้งสามคนมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่รับชมแล้วก็ส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ติดตามกันได้บุพเพร้อยร้ายนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ปังๆ คอนเทนต์เด็ดๆ ของละครนักแสดงและรายการของช่อง สาม นะคะ ได้ทุกโซเชียลมีเดียของ ซี เอช สาม Thailand และ สาม plus ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter Instagram แล้วตอนนี้เรามี TikTok อย่าลืมไปกด follow กันเยอะนะคะ พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อาคาติ